Yeah. Yeah. วันนี้มิกล่าวเลยะ่ะย e a h พอดีไปออกเรือมาแล้วโดนแดดเยอะแดดแดดคีมไลท์เตอร์วันนี้ไป <c oughs> น,ร <c oughs> นร่นงรนงรางรานงเลโก้วันพีดเป็นแฟนว <c oughs> ของผมเป <c oughs> ็นแฟนวันพีดอยู่แล้วครับผมก็เอ่รียกอะไรเป็นแฟนทั้งวันพีททั้งเลโก้ด้วยครับผมก็ช่วงนี้ก็ต่อเลโก้บ่อยเหมือนกันแล้วก็ช่วงนี้อินกับวันพีทครับผมจริงๆดูมานานแล้วแหละแล้วก็กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าช่วง ในช่วงที่ลูฟี่ได้เกียร์ห้าเนี่ยก็เลยกลับมาดูอะไรเงี้ยครับผมก็ชอบมากๆดีใจมากๆที่ได้มางานนี้ครับผมงานอยู่ที่ไอคอนสยามนะก็ถ้าใครแวะมาได้ก็แวะมาเลยครับผมเพราะว่าเดี๋ยววันที่จะมีซีซั่นใหม่แล้วที่ออนที่เด็กฟิกครับผมชอปกติครับตัวลังกถ้าชอบจริงๆใช่ไหมจริงจริงเออจริงจริงตัวน,นี้ก็ชอบนะ,ะแต่ว่าถ้าเป็นถ้าวันที่จริงจเหรอผมชอบ ชอบใครดีนะผมชอบมีฮอว์กมีฮอวกเป็นตัวที่เป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในโลกเท่ดีครับผมและตัวเลโก้ค่ะตัวปกติเมื่อกี้เห็นบอกว่าต้องยินกับการต่อใช่ใช่ต่อมาตลอดนะผมก็ชอบมากแล้วก็นี่วันนี้นี่ผมเน้นเน้นกันใช่ใช่ผมเน้นกันเอาเลโก้ที่เป็นรถนะครับผมใช่เพราะว่าตอนนี้เก็บเป็นคอลเลกชันอยู่มีคอลเลกชันสตาร์วอล์ครับผม ทั้งที่ไม่เคยดูนะแต่ว่าชอบแล้วก็คอลเลคชันที่เป็นรถครับก็จะมีทั้ง F1 พวกแบบ m ล l นเลนพวกบ e d Bull พวกเนี้ยครับผมก็ได้เยอะไหมคะเดินดูหลายๆเอาไปเอาไปแล้วหกครับผมกมจริงเวลาต่อจริงตอนนี้ก็โอนน้โหกจริงท,ที่เห็นนะคือกองใหญ่แค่กองกองอยู่ที่คอนโดตอนนี้ก็เยอะอยู่คนระับผมแต่ว่า ผมแพนเอาไว้จะเอาไปใส่ที่บ้านไงตอนตอนที่บ้านมีตู้โชว์อะไรอย่างเงี้ยก็จะเอาไปใส่ตอนนี้ก็เลยเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวตอ,ต,อตอนทําบ้านเสร็จแล้วค่อยไปทําที่บ้านเพราะเดี๋ยวขนย้ายยังกคือยังไม่ต่อยังไม่ต่อยเดี๋ยวขนย้ายแล้วม, <c oughs> มันมันแตกครับปากเป็นแฟนหน่อยที่เป็นแฟนวันพีสแล้วเป็นแฟนเลโก้ครับผมเป็นแฟนวันพีสครับเป็นแฟนเลโก้ก็ ตอนนี้นะครับพี่ไอคอนสยามจะมีเป็นงานของวันพีซแล้วก็เลโก้นะครับผมก็สามารถแวะมาได้ที่ลานข้างนอกนี่แหละครับผมแล้วก็ที่ Netflix นี่เดี๋ยวก็จะมีวันพีซซีชั่นใหม่แล้วก็สามารถไปดูกันได้นะครับทุกเป็นเป็นเกทคอนสัิร์ตแฟนน้องเพ่อนเจสันต้าใช่ครับผมคุณฟอมวงกันได้เลยนะจิงๆฟอร์มงวงเลยเหรอเออฟอมวงกันได้เลยนะ เดี๋ยวมันจะเป็นโชคชะตากรรมเหมือนแจสเปอร์ที่เรี่อะ <c oughs> อะไรมีงานเยอะนะ,ะแต่ว่ามีคิวไม่ค่อยมีคิวร่วมกันก็คือ,อมี3คนได้แล้วอีกคนนึงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าถ้าวงเราเราคิดว่าใครคิวยากสุดใครคิวยากสุดเหรอโอ้ย <c oughs> เดี๋ยวนี้ฮอตกันทุกคนอนะเพิ <c oughs> ่ะเซนต้าเดี๋ยวนี้โอ้โหต่างมาก <c oughs> แล้วมีใครนะ มีผมใช่ไหมมีพ้อมมีพี่โอมมีเนี่ยมีอีกวันหนึ่งมีพี่นนนนมีพี่คริสด้วยก็ยากคิวยากกันทุกคนครับกว่าจะฟอร์มวงกันไปได้ก็ยากอยู่เพราะว่าจริงๆผมก็อยากมาสองวันแต่ว่าได้แค่วันเดียวแต่ตอนซ้อมคือยากไหมคะเพราะว่าพอเราเล่นสดตหมดเลยมีเวลาซ้อมไหมซ้อมซ้อมครับซ้อมซ้อมมีการซ้อมครับคิวยุบอยู่แบบใช่ใช่แต่บางทีก็ไม่ได้ซ้อมครบทุกคนแบบไม่ได้มาด้วยกันหมดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ก็มีวันซ้อมอยู่เตรียมตัวเพื่อคอนเสิร์ตตัวเองเตรียมตัวเพื่อคอนเสิร์ตตัวเองตอนตอนนี้เตรียมตัวขึ้นคอนเสิร์ตตัวเองครับผมใช่ใช่ก็เริ่มแล้วเริ่มแล้วก็เหนื่อยอยู่จะมีจะมีนายแบรนบนเวทีไหมครับจะมีนายแบรนเหรอครับจริงๆครับผมอะเล่นเครื่องดนตรีมาบ่อยแล้วปีนี้เลยจะไม่เล่นปีนี้เลยจะไปจะไปพิมพ์ดีดแทนบนเวที แล้ไปพิมพ์ดีดบนเวทีแล้วใช่ที่ใหม่ผมพูดไปมั่วมั่วเออเดี๋ยวผมกลัวพิมพ์ดีดนี่ไงก็เครื่องพิมพ์พิมพ์ก่อนนี่เป็นคอมไงก็จุดจบพิมพ์ดีดกับพิมพ์คอมอะไรอุ้ยเออเออเขาเน้นเน้นแต่เราประกอบพิมพ์ดีดเหรอคะหรืออะไรป๊อกบ๊อกบ๊อกแล้วก็ร้องไปบ๊อกบ๊อกใช่ใช่ใช่ก็จะแบบพิมพ์เนื้อก่อนแล้วค่อยร้องปุ๊บปุ๊บแล้ก็ร้อง ออะไรย่างี้กว่าจะพิมพ์เสร็จกว่าจะร้องได้เนาะก็เพลงนี้ใช้เวลากี่เนาะทั้งคอนเสิร์ตครับทั้งคอนเสิร์ตเลยใช่เพราะว่าคอนเสิร์ตมันเกี่ยวกับแบบธีมโลกอนาคตไงเราเราอยากเทคแบ็กไงเราอยากแบบเออแบ็กทูเดอะพลาสไงใช่โอเคซึ่งผมพูดมั่วครับไม่ต้องเลยก็ยังเตรียมเพลงไหนแล้วอ่ะการเลือกเพลงการเลือกเพลงเหรอตอนนี้สรุปกันหมดแล้วครับผมก็รอการขอลิขสิทธิ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็ อตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ทำเพลงใหมยย่ครับผมเพราะเขาบอกว่าเจมินาจะมีเพลงต่างชาติหลายเพลงอยู่ใช่ใช่ที่ผมขอไปทั้งหมดอ่ะเอาจริงๆต่างชาติแทบหมดเลยเออ90%เป็นตมันเป็นต่างชาติหมดซึ่งก็ยากอยู่แต่ว่าก็ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับเริ่มได้แล้วเริ่มมีได้มาบ้างแล้วแล้วก็เตรียมตัวกันอย่างหนมัดระวังกลายเป็นว่าคือค่าบัตรคอนเสิร์ตค่าตัวน,นี้ต้องไม่ต้องเอาแล้วเพราะจ่ายค่า,าที่กำลังเพลงเอาจริงๆ <laughs> ผมกิฟต์แบ็กทูคัสเตอร์ครับผม ช่นนก็คุณลูกค้าที่มาดูอคอนเสิร์ตเรานะครับก็นี่แหละกำไรแน่นอนไม่ต้องห่วงใช่ใช่ใช่ทีนี้ก็ถ่ายเสร็จแล้วหึงเรืองถูกต้องเอ,อ้ยลงบแล้วลอยแล้วเิ่นถ่ายเสร็จตั้งนานแล้วนะคะ,อะตอนนี้ก็คือสบายตัวแล้วแค่นี้มีคอนเสิร์ตมีอะไรนู่นนี่ก็ให้ทำอยู่เรื่อยครับใช่แต่ช่วงนั้นก็จะหนักหน่อยเพราะว่าถ่ายเสร็จแล้วก็บางวันต้องมีวิ่งงานบางวันก็ต้องแบบโดยท่ถ่ายเสร็จ จบตอนอเที่ยงคืนอย่างนี้อีกวันนึงก็ต้องมาทํางานก่อนแล้วค่อยไปกรองก็จะหนักช่วง,งนี้ก็สบายช่วงนี้ชิลขึ้นมีเวลาได้แบบก่อนังวลใยเดี๋ยวจะไม่มีแล้วครับผมเพราะว่าเริ่มซ้อมแล้วครับใช่ใช่ใช่ก็ช่วงนี้ก็มีการไปเรียนมีการต้องลงลายมืออะไรสักนิดหน่อยอ่ามีอันต้องเขียนนิดนึงมีการต้องอะไรนิดนึงเนี่ยพี่ต้สงสัยแล้วพอเธอบอกว่าต้องเขียน เขียนอักษรดูต้องเขียนคอนเสิร์ตงงสิเขียนอะไรไม่บอกหรอกมิสเตอร์ไพร์เขียนเองการเขียนมิสเตอร์ไพร์พิมพ์ดีล้พิมพ์ดีหนึ่งแล้วก็อีกนิดนึงก็จะเป็นการเขียนใช่ใช่เป็นการคัดลายมือทีนี้นึงจะมีการลบนิดนึงลบลบหรือยังนะงงเดงเอาเอาคืนซี ได้แต่ว่าโอ้พยายามหาอะไรแปลกใหม่มาผมก็ช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มเรียนแล้วครับผมเรียนอะไรสักอย่างแต่ไม่บอกแต่ว่าเริ่มเรียนละเพราะเป็นอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยลองมาก่อนแล้วเกี่ยวกับการทำงานนี่แหละใช่ไหมไม่เกี่ยวครับเป็นการเป็นการเรียนแบบมหาลัยอะไรพวกนี้ใช่เรียนโคลดิ้งเรียนอะไรพวกนี้ไปอีกแล้วเขาให้อะไรบ้างเขาให้อะไรใช่ไหม อยากให้แฟนๆได้รับอะไรได้รับการเรียนการเรียนรู้ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนการพิมพ์ดีเรียนมาสอนการเขียนการลบแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนมาเรียนที่ที่แอแอรินียกันว่าคุณจะได้อะไรกลับไปผมก็ไม่รับประกันว่ามันจะเป็นสิ่งที่คุณใช้ได้ในชีวิตประจําวันหรือเปล่าอาจารย์จคมินายเนาะอาจารย์จอมนองเทราะเท่าที่ผมพูดม้วซั่วนแต่ผมไม่อยากสปอยเยอะไงอันนี้คือครูสปอยทั้งหมดที่ผ่านมาคุณพูดม้วนส้วคือสปอยทั้งหมด เอาจริงๆว่ามันคือแผนการที่แยบยนต์จริงๆที่บอกว่าบอยบงบอยแบนท์ไม่มีจริงๆไม่มีหรอกใช่อ้ามีโฟนใช่อะไรครับมีความจริงแฝงอยู่ไหมคะมีความจริงแฝงอยู่แตอว่คือทีมทีมดีนั่นเองใช่ใช่จะมีแชท gpt แบบขึ้นไปในหน้าจอของเรื่องไรของ Impact Arena แบบถามดูว่า เฮ้ยเพลงต่อไปจะมีนายจะล็อกเพลงอะไรนะนี่เดี๋ยวใชฟวิชจะตจบตอบมาให้ใช่เพราะว่านี่เกี่ยว AI ไงเอาทุกคนไทยเอาจริงๆทุกทุกสิ่งที่ผมพูดไปมันมีความเกี่ยวข้องกับคอนเสิร์ตจริงๆแต่ว่าก็ต้องไปทำแก็เชื่อมโยงเองใช่ใช่เชฟวิชยิ้มผ่อละหันเป็นได้ทำยิีมนายไง่ายเลย ง่ายครับง่ายแค่แค่ทนกับผมให้ได้แค่นั้นก็พอโอเคเนี่ได้คเลคเชอร์มาแล้วว่าสรุปคทางนี้มีอะไรสปอยมาบ้างเนาะครับผมเนี่ยสปอยแล้วแต่ว่าเราไปแกะรหัสดูครับผก่อนฟนขอดงพี่ก่อนนะตรงนี้ครับผมตรงนี้ครับไม่เจอไม่ขอกพาดหัวได้ไหมพลาดหัวตอนต้องพลาหัวพลดหัวพลาดหัวว่าเจมินเออเจมินาย พิมพ์ดีในคอนเสิร์ตอะไรข่าหัวข่าวแค่นี้จิมินาสปอยคอนเสิร์ตนี่จิมินายสปอยคอนเสิร์ตให้คนเข้ามาดูเนาะอึ้งจิมินายสปอยคอนเสิร์ตนี่แค่นี้แหละเดี๋ยวเขาเข้ามาเดี๋ยวเขาอึ้งเองเามาเาเดี๋ยวอึ้งในสปอยอะไรวะพูดอะไรเริเลยเขา้อขอ การสัมภาษณ์ทางนี้ไม่ได้เลยขกงบผมเลยเรื่องนี้เดียว